อ่าค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเขาฝากมา ของพี่ประหัตเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชและเซียนอุดรในคลิปนี้ ได้มาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องทั้งหมดหกสำนักด้วยกันนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้มีไผ่มานแดค่ะสำหรับฮานอยรวมฮานอยแยกเนาะ วันนี้เราตามต่อกันนะคะของวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด นะคะแม่เพนก็มาทักทายสบายดี ตอนเช้าวันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิงผล ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้เนาะ บนออก สามเจ็ดสอง ล่างออก หนึ่งศูนย์ ส่วนฮานอยปกติบนออก แปดศูนย์เจ็ด ล่างออก หนึ่งสี่ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี บนออก เจ็ดหกศูนย์ ล่างออก หกสอง นะคะมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะเราก็จะมีสองแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ก็คือแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานั่นเองเนาะ อ่า เมื่อวานนี้สำหรับผลฮานอยของตาปากน้ำโพฮานอยแยกนะคะ ตาทำผลงานวิ่งลูดเข้าทั้งสามฮานอย จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยมานอย วี ไอ พี เข้าสามตัวโต๊ดเนาะเพิ่นให้มาค่ะเจ็ดศูนย์หกและเลขออกสามตัวบนเจ็ดหกศูนย์เนาะเข้าสามตัวโต๊ดนะคะนี่ค่ะ เข้าสามตัวโต๊ดเนาะของตาเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งลูดมาสองฮานอยจับคู่ให้บ่อเขาเนาะออกสลับตำแหน่งกันบ่ ของตาปากน้ำโพฮานอยรวม ของตาเมื่อวานนี้ฮานอยรวมก็เข้าที่หกสองเนาะ ล่างของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอย วิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยเด้งบนล่างนะคะ ฮานอยแยกของเออฮานอยแยกว่าสันฮานอยรวมของเซียนโคราชเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองหนึ่งก็มาสองก็มาจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอย เข้าที่หนึ่งศูนย์ตรงๆ ล่างของนอยพิเศษนะคะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นสามกับเก้าบอมานะคะ เมื่อวานนี้หลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่เนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวค่ะหนึ่งมาสองฮานอยเนาะจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยให้มาหนึ่งศูนย์วงกลมให้เลยเนาะในตัวเน้นที่ วงกลมสองคู่ออกหนึ่งคู่นี่ค่ะหนึ่งศูนย์ตรงๆ ล่างของฮานอยพิเศษนะคะ ส่วนของเซียนอุดรให้วิ่งรูดแปดกับเก้าก็หลุดเหมือนกันนะคะสองเซียนหลุดสองเซียนเข้าเนาะ อ่ามือนี้เข้ามาเอาต่อค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยแยกเนาะของเขาฝากมาวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด วันนี้ เขาฝากมานอยพิเศษรูดหนึ่งกับสองบนล่างชุดสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสี่สองห้าชุดสามตัวบนหนึ่งสองห้ากับหนึ่งกับสองหนึ่งสี่นะคะวอลพิษ ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่สามกับสี่บนล่างชุดสองตัวมีสามสี่สามห้า สี่สี่สี่ห้าสามตัวบนสามสี่ห้ากับสี่สามสี่ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่หกกับเจ็ดบนล่างชุดสองตัวมีหกศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสามตัวบนหกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกศูนย์นะคะอันนี้เป็นผลงานแนวทางวันนี้ของเขาฝากมาสำหรับเมื่อวานเนาะเขาฝากมาวิ่งรูดเข้าสองฮานอยนอยพิเศษกับนอยปกติจับคู่บ่เข้าค่ะ มือนี่ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่าง นอยพิเศษหนึ่งกับสองวิ่งรูดบนล่างนอยปกติสามกับสี่นอย วี ไอ พี หกกับเจ็ดนะคะ มาต่อที่ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษตาให้รูดสองกับห้าบนล่างชุดสองตัวสองเจ็ดสองศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์ ชุดสามตัวบนสองห้าศูนย์กับห้าสองเจ็ด ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่เก้ากับสองบนล่างชุดสองตัวเก้าห้าเก้าแปดสองห้าสองแปดส่วนชุดสามตัวบนเก้าสองแปดกับสองเก้าห้า มาต่อฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่สามกับหกบนล่างจับคู่ชุดสองตัวสามเก้า สามสอง หกเก้า หกสอง ชุดสามตัวบนสามหกสองกับหกสามเก้านะคะ เมื่อวานตาทำผลงานออกมาได้สวยงามมากวิ่งรูดเข้าทั้งสามฮานอยเนาะค่ะ ส่วนตัวจับคู่ เข้าหนึ่งฮานอยแตกสามตัวโต๊ดเนาะเข้าศูนย์หก อ่าบนของฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ สามตัวบนออกเจ็ดหกศูนย์เนาะเลขออก เจ็ดหกศูนย์เพิ่นให้มากเจ็ดศูนย์หกนะคะ วันนี้ให้มาใหม่แล้วนอยพิเศษให้รูดสองกับห้าบนล่าง ฮานอยปกติให้รูดที่เก้ากับสอง ฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่สามกับหกนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ หน้าจอแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ กับเขาฝากมากันก่อนเด้อ มื้อนี้วันพระนะคะ วันดีเด้อ วันจันทร์ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มื้อเช้าแม่เพ็ญว่าจะไปวัดอยู่แต่ว่าลืมไปว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์คำแพงเข้าโรงเรียนก็เลยได้แค่ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรแล้วก็ มา ดอกไม้ขึ้นหิ้งพระ แล้วก็แต่งรีดผ้าให้คำแพง เรียบร้อยเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอได้แล้วก็ไปต่อนะคะ เมื่อเช้าทำผัดฟักทองใส่หมูสับนะคะ เอฟ ซี แซ่บๆผู้ใดเคยกินเนี่ย ผัดฟักทองใส่หมูสับแล้วก็ใส่ไข่นะคะ มาต่อที่ฮานอยรวม วันนี้ของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างเด่นสองกับห้าจับคู่ชุดสองตัวมีสองศูนย์สองสามสองเจ็ดสองแปดห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ดห้าเก้านะคะ <coughs> ส่วนเมื่อวานของตาปากน้ำโพวิ่งลูดเด่นหกรองเก้า เออ เด่นหกกับเก้ามาที่มาที่หกจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยหกสองละอ่าล่างของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆ วันนี้ก็ให้วิ่งลูดเด่นสองกับห้าจับคู่ชุดสองตัวสองศูนย์สองสามสองเจ็ดสองแปดห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะคะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะ วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งเม็ดเดียวค่ะ จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเน้นที่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองนะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้สี่คู่นะคะ เมื่อวานนี้ก็สี่คู่ เด่นหนึ่งตัวเดียว วันนี้ก็เด่นหนึ่งอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ก็เน้นที่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสอง ลองหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเมื่อวานนี้เข้าที่หนึ่งศูนย์เนาะนี่ค่ะ ขอให้ปังๆอีกนะคะ แคปหน้าจอของตาปากน้ำโพแล้วก็ของเซียนเชียงใหม่นะคะ ฮานอยรวมวันนี้เนาะ อ่ะโอเคแล้วก็ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนโคราช ฮานอยรวมของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นหกรองสามจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดแล้วก็ชุดรอง สามหนึ่ง สามสี่ สามแปดนะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ เมื่อวานค่ะของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้นนะคะให้มาหนึ่งศูนย์เลขก็ออกหนึ่งศูนย์ตรงๆล่างของฮานอยพิเศษหนึ่งฮานอยสำหรับวันนี้เซียนโคราชให้วิ่งลูดเด่นที่หกรองสามจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดชุดรองสามหนึ่ง สามสี่กับสามแปดนะคะ อ่าเข้ามาต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ก็เด่นศูนย์รองหนึ่งเนาะจับคู่ชุดเน้นสองตัว ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าชุดรองหนึ่ง สามกับหนึ่ง เก้านะคะ ส่วนเมื่อวานของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นแปดกับเก้าหลุดนะคะบอเข่าเนาะเมื่อวานนี้หลุด วันนี้มาแก้มือใหม่ค่ะวิ่งลูดเด่นศูนย์รองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าชุดรองหนึ่ง สามกับหนึ่ง เก้านะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับฮานอยรวมของเซียนโคราชและก็เซียนอุดร อ่ะได้แล้วไปต่อที่ของพี่พหัสค่ะ สำหรับฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้วิ่งลูดเด่นสองรองสามเออเด่นสองรองหกนะคะเว้าผิดวิ่งลูดเด่นสองรองหกจับคู่ชุดเน้นสองหนึ่งกับสองสามส่วนชุดรองหกหนึ่งกับหกห้านะคะ เมื่อวานนี้ของพี่พหัสหลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดแล้วก็ตัวจับคู่เหมือนกับเซียนอุดรเลยเนาะหลุดสองสำนักเมื่อวานนี้ค่ะ ส่วนวันนี้เอาไหมค่ะ วิ่งลูดเด่นสองรองหกจับคู่ชุดเน้นสองหนึ่ง สองสามชุดรองหกหนึ่งกับหกห้านะคะ อ่าวันนี้คลิปนี้แม่เพนก็ได้แนวทางฮานอย มาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องทั้งหมดหกสำนักด้วยกันนะคะขอให้ปังๆทุกสำนัก ทุกแนวทางนะคะวันนี้ หลังจากจบคลิปนี้แล้วแม่เพนก็จะตามแนวทางลาวคักๆของสี่เซียนนะคะแล้วก็ของตาปากน้ำโพเขาฝากมาของหลวงตาแล้วก็แอดมารวยเป็นคลิปต่อไปนะคะว่าจะมีสำนักใดที่มากก่อนแม่เพ่นก็จะลงพร้อมกันให้เลยนะคะฝากเบิ่งคลิปทุกคลิปให้จบนะคะจะได้เห็นทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะทั้งผู้ให้และผู้รับจงได้รับแต่สิ่งดีๆจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ